เรื่องการเงินของคนเกิดวันที่ 6 มักจะมีความมั่นคง และมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายเพื่อครอบครัวและคนที่รักครับ แนวโน้มการเงิน คุณมีโอกาสที่จะสร้างความมั่นคงทางการเงิน จากการทำงานอย่างสม่ำเสมอ และการบริหารจัดการเงินอย่างรอบคอบครับ มักจะมีเงินเก็บ แต่ก็พร้อมที่จะใช้จ่ายเพื่อความสุขของครอบครัวครับ การบริหารจัดการเงิน คุณเป็นคนมีวินัยในการใช้เงิน และวางแผนการเงินได้ดีครับ มักจะให้ความสำคัญกับการสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาวครับ ข้อควรระวังในการใช้ชีวิต ทั้งในปัจจุบันและอนาคตครับ แม้จะมีจุดแข็งเรื่องความเมตตาและรักความกลมกลืน แต่คนที่เกิดวันที่ 6 ก็มีจุดที่ต้องระวังเพื่อการใช้ชีวิตที่ราบรื่น และมีความสุขในทุกมิติครับ การแบกรับภาระมากเกินไป นี่คือจุดที่สำคัญที่สุดครับ ด้วยความที่คุณมีความรับผิดชอบสูง และรักคนรอบข้างมาก คุณอาจจะแบกรับภาระของคนอื่นไว้มากเกินไปจนเกิดความเครียด หรือรู้สึกเหนื่อยล้า ควรเรียนรู้ที่จะปฏิเสธบ้าง และให้ผู้อื่นได้เรียนรู้ที่จะพึ่งพาตนเองครับ การวิตกกังวลและเก็บกดความรู้สึก ด้วยความที่อ่อนไหวและไม่ชอบความขัดแย้ง คุณอาจจะเก็บกดความรู้สึก หรือความไม่พอใจไว้ภายในทำให้เกิดความเครียดสะสมครับ ควรหาทางระบายอารมณ์และสื่อสารความรู้สึกของคุณอย่างเหมาะสม การยุ่งเกี่ยวกับปัญหาของคนอื่นมากเกินไป ด้วยความเห็นอกเห็นใจ คุณอาจจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับปัญหาของคนอื่นมากเกินไปจนทำให้ตัวเองเดือดร้อนได้ครับ ควรมีขอบเขตในการช่วยเหลือผู้อื่นครับ การขาดความเด็ดขาด บางครั้งคุณอาจจะขาดความเด็ดขาดในการตัดสินใจ โดยเฉพาะเมื่อต้องเลือกสิ่งที่อาจจะทำให้ผู้อื่นไม่พอใจ ควรฝึกความมั่นใจในการตัดสินใจและเชื่อมั่นในตนเองครับ ความสมบูรณ์แบบ คุณอาจจะคาดหวังความสมบูรณ์แบบในความสัมพันธ์และชีวิตส่วนตัวมากเกินไป ซึ่งอาจจะทำให้คุณผิดหวังได้ง่ายครับ ควรเรียนรู้ที่จะยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบบ้างครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 6 นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ให้กับเพื่อนๆ และคนในครอบครัวของคุณ อย่าลืมกดติดตามช่องดวงชะตา เพื่อฟังคำทำนายดวงชะตาได้ทุกวัน ขอบคุณครับ